ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ ใครที่มีสวนมะพร้าวน้ำหอมหรือว่ากำลังปลูกมะพร้าวน้ำหอมอยู่ เตรียมตัวยังเบี้ยเรียกเสี่ยกันเลยครับ เพราะว่าสงขลาบ้านเราต่อไปกำลังจะกลายเป็นสงขลามหานครมะพร้าวน้ำหอมภาคใต้แล้วครับ ไปกันที่สวนมะพร้าวน้ำหอมผู้ใหญ่เอ็มที่ตำบลชุมพลอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลานะครับ ของนายอภิชาติยุพยงหรือว่าผู้ใหญ่เอ็มนี่ครับ คนนี้ผู้ใหญ่เอ็มอย่างหล่ออย่างเท่เลยครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านนายบ้านต้นแบบของคนรุ่นใหม่จริงๆ เจ้าของสวนมะพร้าวน้ำหอมผู้ใหญ่เอ็มหรือชื่อภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Big M Coconut สทิงพระครับ ทางนายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมตัวแทนของอบจสงขลาที่นายกไพเจนนายไพเจนมากสุวรรณส่งลงพื้นที่ไปดู ไปดูสวนมะพร้าวน้ำหอมผู้ใหญ่เอ็มครับซึ่งเป็นสวนมะพร้าวน้ำหอมต้นแบบของอำเภอสทิงพระของจังหวัดสงขลาใครจะมาดูงานดูการทำสวนมะพร้าวน้ำหอมก็มาดูที่สวนผู้ใหญ่เอ็มนี่แหละครับสวนนี้ทั้งหอมทั้งหวานถ้าไม่หอมจริงไม่หวานจริงผู้ใหญ่เอ็มบอกหอมผมได้เลย คืออย่างนี้ครับที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาและก็ตัวแทนของอบจสงขลาลงพื้นที่ไปดูสวนมะพร้าวน้ำหอมก็เพื่อที่จะเตรียมขับเคลื่อนให้สงขลาบ้านเราเป็นมหานครมะพร้าวน้ำหอมภาคใต้มาดูการปลูกมาดูต้นที่เป็นลูกมาดูการตลาดเขาปลูกเขาขายกันยังไงเขาส่งออกกันยังไง ต่อไปพอสงขลากลายเป็นมหานครมะพร้าวน้ำหอมภาคใต้แล้วนะครับดีไม่ดีจะเห็นดาราฮอลลีวูดนั่งดูดมะพร้าวน้ำหอมสงขลาอยู่ที่ชายหาดไมอามี่ที่อเมริกาก็ได้ครับมาแล้วก็อย่าให้เสียเที่ยวครับผู้ว่าสงขลาก็ปล่อยแตนเบียนกำจัดหนอนหัวดำมะพร้าวซึ่งเป็นศัตรูมะพร้าวน้ำหอมนะครับไม่ใช่ไรครับเดี๋ยวพอเป็นมหานครมะพร้าวน้ำหอมภาคใต้แล้วหนอนหัวดำชายต้นตายหมดนี่อดเป็นเสียกันหลายสวนนะครับ ไม่เท่านี้นะครับทั้งผู้ว่าสงขลาทั้งตัวแทนอบจสงขลายังไปดูจุดรับซื้อมะพร้าวน้ำหอมของสิริวัฒน์การเกษตรที่เขาส่งโรงงานอุตสาหกรรมเพื่อส่งออกนี่ดูครับโอ้โหไม่ใช่เล่นๆครับเขาขนกันเป็นรถบรรทุกเลยครับโยนใส่สายพานขึ้นรถกันเลยที่เห็นเห็นก็แค่เขาเปิดท้ายขายกันในตลาดที่มารับเป็นรถบรรทุกแบบนี้เพิ่งเห็นเหมือนกันครับไม่ธรรมดาแล้วครับมะพร้าวน้ำหอมสงขลาบ้านเราเป็นไปได้เลยครับเป็นไปได้เลยกับมหานครมะพร้าวน้ำหอมภาคใต้ ทีนี้มาดูข้อมูลการปลูกมะพร้าวน้ำหอมของสงขลานะครับตามทะเบียนเกษตรกรกรมส่งเสริมการเกษตรเมื่อปี หกหก รวมทั้งจังหวัด สี่พันสามร้อยห้าสิบสอง ครัวเรือน ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แปลง เนื้อที่ แปดพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ไร่ โดยปลูกมากที่อำเภอระโนด สามพันสามร้อยสอง ไร่ อำเภอสทิงพระ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก ไร่ สิงหนคร เจ็ดร้อยยี่สิบ ไร่ เมือง หกร้อยเก้าสิบสอง ไร่ หาดใหญ่ หกร้อยเจ็ดสิบสี่ ไร่ ถ้านับต้นก็ สามแสนแปดหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ต้น ผลผลิตก็ประมาณ สามสิบแปด ล้านลูก มูลค่าไม่น้อยกว่า ส สามร้อยแปดสิบ ล้านบาทครับ ไอ้ยาขายกันเป็นร้อยร้อยล้านเลยครับ ที่เราซื้อกินลูกละ สิบยี่สิบ บาท เอาจริงๆมันเป็นร้อยร้อยล้านเลยครับ นี่ถ้าเป็นมหานคร มะพร้าวน้ำหอมภาคใต้แล้วนะครับ เชื่อเลยขายกันเป็นพันล้านครับ ยิ่งส่งออกไปยุโรปขายกันเป็นดอลลาร์นี่ไม่ต้องมากครับ ลูกละ หนึ่ง ดอลลาร์ก็ สามสิบห้า บาทกว่าๆนี่ คิดดูครับไม่ให้เรียกเสียพลือแล้วครับทีนี้ เรื่องนี้ต้องขอบคุณทีมงานประชาสัมพันธ์อบจสงขลานะครับ ที่ส่งภาพข่าวดีๆแบบนี้มาให้ทีมงานตัวพ่อ ได้ส่งต่อให้ชาวสงขลาให้คนไทยทั้งประเทศได้ดูกัน ทีมประชาสัมพันธ์อบจสงขลาเป็นงานครับ คือถ้าจะให้ทีมงานตัวพ่อเราลงไปเองนี่เป็นวันๆนี่ยากเลยครับ ส่งคลิปส่งข่าวมาทางไลน์เลย ง่ายกว่าเร็วกว่า ส่งมาแล้วออกได้เลย ง่ายๆครับ อย่าคิดเยอะ